สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครัวบ้านหนูกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เอาวิธีการทำขนมเทียนไส้เค็มแบบง่ายๆมาฝาก เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเมนูใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราก็เริ่มจากการเตรียมถั่วไว้ทำไส้กันก่อนค่ะ ต้มน้ำเปล่าจำนวน 1 ลิตรให้เดือด จากนั้นปิดแก๊สค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วเขียวเลาะเปลือกที่เราล้างทำความสะอาดแล้วลงไปค่ะจำนวน 250 กรัม ก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็แช่ถั่วไว้เป็นเวลา 30 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วสังเกตว่าเม็ดถั่วของเราก็จะบวม แล้วก็มีเม็ดที่ใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะ จากนี้ก็ให้เพื่อนๆเปิดแก๊สแล้วก็ต้มต่ออีกเป็นเวลา 10-15 นาทีค่ะ ค่ะ ถั่วที่ต้มได้ก็จะได้เนื้อเละๆแบบนี้เลยนะคะ จากนี้ก็ปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาก็มาเตรียมในส่วนของสามเกลอกันค่ะ ใช้พริกไทยจำนวน 10 กรัมค่ะ นำมาตำให้ละเอียดนะคะ ได้แล้วก็ใส่รากผักชีลงไปค่ะจำนวน 1-2 ต้น แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะจำนวน 50 กรัมค่ะ ก็โขลกให้ละเอียดค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปผัดกันเลยค่ะ ใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้นะคะจำนวน 3 ช้อนโต๊ะนำสามเกลอลงไปผัดด้วยไฟอ่อนค่ะ จนส่งกลิ่นหอม เสร็จแล้วก็ตามต่อด้วยหอมแดงซอยค่ะจำนวน 75 กรัม ผัดต่อจนหอมแดงสุกค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะใส่ตัวหมูบดปนมันลงไปค่ะจำนวน 50 กรัม ก็ผัดจนหมูบดสุกนะคะ ต่อมาก็ใส่ถั่วที่เราต้มไว้ลงไปให้หมดเลยค่ะ ก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันคร่าวๆค่ะ จากนี้ก็ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ เกลือป่นจำนวน 10 กรัม ตามด้วยน้ำตาลทรายอีกจำนวน 100 กรัมค่ะ เราก็กวนไปเรื่อยๆ จนส่วนผสมทั้งหมดแห้งจนสามารถปั้นได้ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนตัวก็จะกวนจนร่อนออกจากกระทะแบบนี้เลยนะคะ จากนี้ก็ปิดแก๊สแล้วก็พักให้เย็นค่ะ ต่อมาเรามาเตรียมในส่วนแป้งขนมเทียนกันนะคะ ใช้แป้งข้าวเหนียวจำนวน 250 กรัมค่ะ นำมาผสมกับแป้งเท้ายายม่อมอีก 10 กรัม ตรงนี้ถ้าใครไม่มีจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็คนให้แป้งเข้ากันคร่าวๆค่ะ จากนี้ก็นำมาผสมกับน้ำเปล่าจำนวน 225 กรัม ก็ค่อยๆเทค่อยๆผสมค่ะ เดี๋ยวแป้งจะแฉะแล้วก็จะทำให้นวดยากนะคะ ค่ะ จากนี้เราก็จะนวดต่อด้วยมือนะคะ ก่อนทำขนมทุกครั้งก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ เราก็นวดจนแป้งเนียนนุ่มไม่ติดมือค่ะ ค่ะ พอนวดจนแป้งจับตัวเป็นก้อนแบบนี้แล้วเราก็จะนวดต่ออีก 10 นาทีค่ะ เนื้อขนมของเราจะได้นุ่มๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาละลายแป้งด้วยน้ำตาลกันต่อเลยค่ะ ใช้น้ำตาลทรายจำนวน 100 กรัม แล้วก็น้ำตาลปี๊บแบบนิ่มนะคะจำนวน 125 กรัมค่ะ ก็ใช้มือนวดจนแป้งกับน้ำตาลละลายค่ะ และเมื่อแป้งกับน้ำตาลละลายดีแล้ว จากนี้เราก็จะเติมกะทิลงไปจำนวน 100 กรัมค่ะ วันนี้ก็ใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ใช้มือขยำจนส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาวางพักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ระหว่างพักแป้งเราก็มาปั้นไส้ขนมไว้รอเลยค่ะ ก็ปั้นลูกประมาณนี้นะคะ สำหรับไส้สูตรที่ให้ไว้นี้นะคะ 1 สูตรก็จะปั้นได้ประมาณ 60 ลูกค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ จากนี้เราก็จะพักไว้ก่อนไปเตรียมในส่วนของกระทงกันต่อเลยค่ะ วันนี้ก็ใช้กระทงใบตองแห้งไซส์ 5 กลัดนะคะ ก็นำมาทาน้ำมันให้ฉ่ำเลยค่ะ เมื่อพักแป้งจนครบเวลาแล้วก็นำมาคนอีกครั้งหนึ่งก่อนนำไปใช้ค่ะ แป้งของเราก็จะมีความข้นขึ้นสักเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปหยอดใส่กระทงได้เลยค่ะ ก็หยอดน้ำแป้งนำร่องไปก่อนนะคะ ประมาณครึ่งกระทงค่ะ เสร็จแล้วก็วางตัวไส้ลงไปค่ะ ให้ตรงกึ่งกลางนะคะ จากนี้ก็หยอดน้ำแป้งปิดทับลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ หยอดให้เกือบเต็มเลยนะคะ เวลานึ่งออกมาแล้วขนมของเราจะได้สวยๆค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปนึ่งในน้ำเดือดด้วยไฟแรงเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ นี่นะคะ สุกแล้วค่ะ จากนี้ก็ยกลงจากเตาแล้วก็นำไปวางพักไว้ให้เย็นได้เลยค่ะ เราก็นำน้ำมันพืชมาทาหน้าขนมไว้ค่ะ หน้าขนมของเราจะได้ไม่แห้งแข็งกระด้างนะคะ ค่ะก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิธีการทำขนมเทียนไส้เค็มแบบง่ายๆของเราวันนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็เอาไปลองทำทานกันดูค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ